สธ.ชูต้มยำกุ้ง เมนูไขมันคอเลสเตอรอลต่ำ ย้ำเลือกซื้อวัตถุดิบที่สะอาด ปลอดภัยในตลาดสดน่าซื้อ กระทรวงสาธารณสุข จัดกิจกรรมรณรงค์เลือกซื้ออาหารผักผลไม้ได้คุณค่า รับช่วงสงกรานต์ ณ ตลาดสดเสรี อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ศูนย์การเรียนรู้ตลาดสดน่าซื้อ รักสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค พร้อมโชว์ต้มยำกุ้งเมนูสุขภาพ ที่มีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำ คุณค่าอาหารเพียบ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยว่า รัฐบาลมีนโยบายที่ต้องการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านอาหารปลอดภัย และส่งเสริมครัวไทยเป็นครัวโลก เตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งตลาดสดเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าและอาหารแก่ประชาชน เป็นศูนย์กลางชุมชน ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และอยู่คู่กับคนไทยมานาน สินค้าส่วนใหญ่เป็นอาหารสด อาหารแห้ง อาหารแปรรูป และอาหารปรุงสำเร็จ จากการสุ่มตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างผักผลไม้ ด้านเคมีและจุลินทรีย์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าไม่ผ่านเกณฑ์ หกสิบเก้า ตัวอย่าง คิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่เจ็ด โดยผักที่พบสารพิษตกค้างมากที่สุด ได้แก่คะน้า กะหล่ำดอก ต้นหอม ทั้งนี้นายแพทย์ชลน่านกล่าวเพิ่มเติมว่า พร้อมยกให้เมนูต้มยำกุ้ง ที่สามารถหาซื้อวัตถุดิบได้ในตลาดสด เป็นเมนูสุขภาพที่มีคุณค่าโภชนาการ และเป็นที่นิยมทั้งคนไทยและต่างประเทศ เพราะมีส่วนประกอบของพืชสมุนไพร ซึ่งมีสรรพคุณทางยา เป็นสูตรเฉพาะที่มีไขมันต่ำ เพียงร้อยละสิบเจ็ด รสชาติไม่เค็มไม่หวานจัด เมื่อรับประทานพร้อมข้าวสวย จะได้พลังงาน สองร้อยห้าสิบ แคลอรี่ และมีคอเลสเตอรอลเพียง แปดสิบ มิลลิกรัม เพิ่มคุณค่าด้วยผักต่างๆ เช่นเห็ด มะเขือเทศ หัวหอม รวมทั้งสมุนไพรไทย เช่นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ที่ช่วยรักษาอาการต่างๆตามสรรพคุณ ทั้งยังหาซื้อได้ง่าย และอยู่คู่ครัวคนไทยมาอย่างยาวนาน